แมนยูสไตล์เรื่องราวของปีศาจแดงที่ไม่ใช่แค่ข่าว แต่คือความรู้สึกของแฟนบอล ช่องนี้จะพาคุณเจาะลึกทุกแง่มุมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทั้งข่าวล่าสุด การซื้อขาย วิเคราะห์เกม ตำนานของทีม และเรื่องเล่าที่คุณอาจไม่เคยรู้
สวัสดีครับแฟนผีแดงทุกคน เย็นวันนี้ใครยังไม่หลับ ฟังคลิปนี้รับรองตาสว่าง เพราะเรามีข่าวด่วน ข่าวเด็ด ข่าวมัน จากรั้วโอลด์แทรฟฟอร์ดที่รับรองว่าคุณจะต้องว้าว ตั้งแต่ต้นจนจบ Viktor Gyökeres จะมาแมนยูจริงไหม Amad Diallo กำลังโดนตามตัวจากดอร์ทมุนด์และข่าวลือที่น่าสนใจ อย่าเพิ่งกดข้าม อย่าเพิ่งเลื่อนหนี เพราะวันนี้แมนยูสไตล์รวมทุกประเด็นร้อนมาให้คุณครบจบในคลิปเดียวครับ ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับผม วันนี้เรามีข่าวร้อนสุดๆ มาอัปเดตกันแบบด่วนจี๋เลยครับ เกี่ยวกับ Viktor Gyökeres กองหน้าตัวโหดจากสปอร์ติ้งที่กำลังมีข่าวว่าเขาพร้อมย้ายมาซบแมนยูของเราในซัมเมอร์นี้ แม้ว่าเราจะไม่ได้ไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกก็ตามโอ้โห เรื่องนี้มันจะจริงแค่ไหน แล้วแฟนๆ คิดยังไงกันบ้าง มาฟังไปพร้อมกันเลยครับ ก่อนอื่นเลยมาทำความรู้จัก Viktor Gyökeres กันสักนิด หมอนี่คือกองหน้าตัวเก่งของ Sporting ซี พี ที่โคตรฟอร์มแรงเลยครับ ใน สอง ฤดูกาลที่ผ่านมา เขายิงไปมากกว่าร้อยประตู ทั้งในระดับสโมสรและทีมชาติ โอ้โห ตัวเลขนี้มันบ้าไปแล้ว ล่าสุดฟุตบอล on ที เอ็น ที Sport โพสต์ใน X เมื่อวันที่ ห้า มิถุนายน สองพันยี่สิบห้า ว่า Viktor Gyökeres พร้อมย้ายมาแมนยู แม้ว่าเราจะไม่ได้ไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้า และที่สำคัญเขาจะได้กลับมาร่วมงานกับ Ruben Amorim ผู้จัดการทีมคนปัจจุบันของเราที่เคยคุมเขาที่สปอร์ติ้งมาก่อน นี่มันดีลในฝันชัดๆเลยครับ แหล่งข่าวบอกว่าค่าตัวของ Viktor Gyökeres จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ ล้านยูโร หรือราวๆ ห้าสิบห้าถึงหกสิบ ล้านปอนด์ ถ้าแมนยูเราจะคว้าตัวเขามาจริงๆ ก็ต้องขายนักเตะบางคนออกไป เพื่อหาเงินมาจ่ายค่าตัวนี่แหละครับ ยิ่งไปกว่านั้นแฟนๆ ใน X ก็เดือดกันสุดๆ เลย บางคนบอกว่าถ้าได้ Viktor Gyökeres มาแมนยูจะกลับมาพังงาดแน่นอน แต่ก็มีบางคนที่ไม่ปลื้มนะ เช่น at แอล เอฟ ซี Unlocked ที่บอกว่าย้ายมาแมนยูตอนนี้คือไร้ความทะเยอทะยาน โอ้โห แรงมาก คุณล่ะครับ คิดยังไงกับดีลนี้ คุณอยากเห็น Viktor Gyökeres มาเป็นกองหน้าตัวใหม่ของแมนยูไหม หรือคุณคิดว่าเราควรไปหาคนอื่นที่ฟอร์มดีกว่านี้ มาคอมเมนต์บอกกันหน่อยสิ ผมรออ่านอยู่นะ เอาจริง ๆ เลยนะครับ ฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า ของแมนยูเรา มันไม่ค่อยดีเลย จบอันดับท้ายตารางพรีเมียร์ลีก แถมยังแพ้ท็อตแนมในรอบชิงยูโรปาลีกอีก โอ้โห แฟน ๆ อย่างเราก็อยากเห็นทีมกลับมาพังงาดอีกครั้งใช่ไหมล่ะ การที่ Viktor Gyökeres สนใจย้ายมาทั้งๆที่เราไม่ได้ไปแชมเปี้ยนส์ลีกมันแสดงให้เห็นว่าเขามีความมุ่งมั่นอยากช่วยทีมจริงๆ แถมการได้เจอกับ Amorim อีกครั้ง ก็น่าจะทำให้เขาปรับตัวได้ง่ายขึ้น คุณว่าไหมครับ ถ้าดีลนี้เกิดขึ้นจริง คุณคิดว่า Viktor Gyökeres จะพาแมนยูกลับไปท็อปโฟร์ได้ไหม หรือคุณมีกองหน้าคนอื่นในใจที่อยากให้ทีมไปคว้ามา มาคุยกันในคอมเมนต์เลยนะครับ ผมอยากรู้ความคิดของทุกคนมากๆ และถ้าคุณอยากรู้ว่า Viktor Gyökeres จะย้ายมาจริงหรือเปล่า หรือแมนยูจะมีเซอร์ไพรส์อะไร รอติดตามคลิปหน้าของแมนยูสไตล์ไว้เลย รับรองว่ามีข่าวเด็ดมาฝากแน่นอน วันนี้ก็ขอจบการอัปเดตข่าวร้อนไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องแมนยูสไตล์ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารสุดมันของทีมรักเรา แล้วก็ช่วยแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆแฟนบอลด้วย ผมอยากให้ทุกคนมาร่วมลุ้นไปด้วยกัน หวัดดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องแมนยูสไตล์ช่องสำหรับแฟนบอลตัวยง โดยเฉพาะสาวกแมนยูอย่างเรา วันนี้เรามีข่าวร้อนๆมาอัปเดตกันแบบสดๆเลยครับ เกี่ยวกับ Amad Diallo ปีกตัวเก่งของเรา ที่ล่าสุดมีข่าวว่าโบรุเซียดอร์ทมุนด์สนใจอยากได้ตัวไปร่วมทีม แต่เรื่องนี้มันจะจริงแค่ไหน แล้วแฟนๆคิดยังไงกันบ้าง มาฟังไปพร้อมกันเลยครับ เรื่องมันเริ่มจากโพสต์ใน X ของ แอท อาโมริมเบลเมื่อวันที่ สอง มิถุนายน สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมา บอกว่าโบรุเซียดอร์ทมุนด์เพิ่งคุยกับเอเย่นของ Amad Diallo ในช่วง หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ก่อนหน้านี้ ทางดอร์ทมุนด์ดูเหมือนจะชอบ Amad Diallo มากๆ แล้วก็อยากรู้ว่าแมนยูจะยอมปล่อยตัวเขาออกมาหรือเปล่า แต่ข่าวดีสำหรับแฟนแมนยูอย่างเราคือ Amad Diallo เองดูเหมือนจะรักสโมสรสุดๆ และอยากอยู่ต่อ แถมแมนยูก็ไม่มีความคิดจะขายเขาด้วย ฟังแล้วโล่งใจเลยใช่ไหมครับ มาดูผลงานของอามัดกันหน่อย ฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า นี้ อามัดเริ่มฉายแววแล้วนะครับ ลงเล่นในพรีเมียร์ลีกไป ยี่สิบหก เกม ยิงไป แปด ประตูกับอีก หก แอสซิสต์ ไม่ธรรมดาเลยสำหรับดาวรุ่งวัย ยี่สิบสอง ปีคนนี้ ยิ่งตอนนี้ทีมเรามี Ruben Amorim เป็นกุนซือคนใหม่ ที่เข้ามาคุมทีมตั้งแต่ปลายปี สองพันยี่สิบสี่ Amad Diallo เองก็ดูเหมือนจะมีอนาคตสดใสกับทีมมากขึ้น เพราะ Amorim ชอบสไตล์การเล่นของเขา แต่ก็ไม่แปลกใจที่ดอร์ทมุนด์จะสนใจ เพราะ Amad Diallo เคยมีข่าวกับดอร์ทมุนด์ตั้งแต่สมัยที่เขายังไม่ได้ลงตัวกับแมนยูเลย ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง โน่น หลังจากข่าวนี้ออกมาแฟนบอลใน X ก็เดือดกันสุดๆเลยครับ มีคนที่แบบไม่ให้ย้ายเด็ดขาด อย่าง แอท transferdan ที่บอกว่า no chance หรือ แอท ยู ที ดี Tony ที่แซวว่าดอร์ทมุนด์น่ะเหรอ เขาไม่มีตังค์ซื้อหรอก ดูสิแม้แต่ซานโชเขายังจ่ายแค่ สามสิบ ล้านไม่ได้เลย แต่ก็มีบางคนที่คิดว่าถ้าดอร์ทมุนด์ให้ราคาดีๆ ก็อาจจะน่าสนใจ เช่น แอด มูเดต for you บอกว่าร้อยล้านปอนด์บวกเงินคืนจากดีลซานโช โห เรียกร้องหนักมาก แล้วคุณล่ะครับ คิดยังไง คุณอยากให้อามัดอยู่กับแมนยูต่อ หรือถ้าดอร์ทมุนด์ให้ราคาดีๆ คุณจะยอมให้เขาย้าย มาคอมเมนต์บอกกันหน่อยสิ ผมอยากรู้ความคิดของทุกคนมากๆ เอาจริง ๆ เลยนะ ตอนนี้แมนยูเรากำลังอยู่ในช่วงสร้างทีมใหม่ ภายใต้การนำของ Ruben Amorim ฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า อาจจะจบไม่สวยนัก เพราะเราอยู่ครึ่งล่างของตารางพรีเมียร์ลีก แต่ Amad Diallo เองก็เป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่แฟน ๆ หวังจะช่วยพาทีมกลับมาผงาดได้ ถ้า Amad Diallo อยู่ต่อ คุณคิดว่าเขาจะก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักของทีมได้ไหม หรือคุณคิดว่าแมนยูควรไปมองหานักเตะคนอื่นมาเสริมทีมดีกว่า มาคุยกันในคอมเมนต์เลยนะครับ วันนี้ก็ขอจบการอัปเดตข่าวร้อนไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องแมนยูสไตล์ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารสุดมันของทีมรักเรา แล้วก็ช่วยแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆแฟนบอลด้วย ผมอยากให้ทุกคนมาร่วมลุ้นไปด้วยกัน วันนี้วันที่ หก มิถุนายน สองพันยี่สิบห้า แล้วนะครับ และเรามีข่าวร้อนมาอัปเดตกันแบบสดๆ เลย เกี่ยวกับ Pervis Estupiñán แบ็กซ้ายตัวเก่งจากไบรตัน ที่มีข่าวว่าแมนยูเรากำลังเล็งตัวเขามาร่วมทีม <laughs> เรื่องนี้มันจะจริงแค่ไหน แล้วแฟนๆ คิดยังไงกันบ้าง มาฟังไปพร้อมกันเลยครับ เรื่องมันเริ่มจากโพสต์ใน X ของ The United Stand เมื่อวันที่ ห้า มิถุนายนที่ผ่านมา บอกว่าแมนยูเรากำลังมองหาแบ็กซ้ายคนใหม่ และหนึ่งในชื่อที่โผล่มา นั่นก็คือ Pervis Estupiñán จากไบรตันนี่แหละ นักข่าวชื่อดังอย่างเบนเจคอบส์บอกว่าตอนนี้มันยังอยู่ในขั้นต้นๆนะ แต่ก็มีโอกาสที่เราจะได้เห็นดีลนี้เกิดขึ้นจริง ที่สำคัญเลย Ruben Amorim กุนซือคนใหม่ของเราชอบใช้ระบบที่มีวิงแบ็กแบบสุดๆ และ Pervis Estupiñán ก็เป็นนักเตะสไตล์ที่ลุยได้ทั้งรุกและรับ เหมาะกับแท็กติกของ Amorim มากๆเลยครับ มาดูผลงานของ Pervis Estupiñán กันหน่อย หมอนี่เป็นแบ็กซ้ายชาวเอกวาดอร์วัย ยี่สิบเจ็ด ปี ที่ย้ายมาไบรตันตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง ฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบห้า เขาลงเล่นไป สามสิบหก รวมทุกรายการ ยิงได้ หนึ่ง ประตูกับอีก หนึ่ง แอสซิสต์ แม้ว่าจะมีอาการบาดเจ็บรบกวนบ้าง แต่ฝีเท้าของเขาก็ไม่ธรรมดาเลยนะครับ แถมสถิติจาก Footy Stats บอกว่าเขาช่วยไบรตันเก็บคลีนชีทได้ถึง ห้า นัดจาก สามสิบ เกมที่ลงเล่น ลองนึกภาพดูสิ ถ้า Estupiñán มาผนึกกำลังกับแนวรับของแมนยู จะช่วยให้ทีมเราแข็งแกร่งขึ้นขนาดไหน แต่เดี๋ยวก่อนหลังจากข่าวนี้ออกมา แฟนๆ ใน X ก็เม้นกันสนั่นเลยครับ บางคนตื่นเต้นมาก เช่น แอท คอยสไนเปอร์ ที่บอกว่า Pervis Estupiñán จะช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งให้แนวรับซ้ายของเราได้ดีเลย แต่ก็มีคนที่กังวลนะ อย่าง แอท ยู ที ดี เอส Santa บอกว่าระวังไบรตันจะโก่งราคาให้เรานะ แมนยูโดนแบบนี้มาบ่อยแล้ว <laughs> แล้วก็มี แอท ไนช์ที่บอกว่าเรามีโดกูอยู่แล้ว จะซื้อ Pervis Estupiñán มาอีกทำไม อันนี้ก็จริงอยู่นะ เพราะโดกูที่เพิ่งย้ายมาจากเลเช่ก็เริ่มทำผลงานได้ดีเลย แล้วก็คุณล่ะครับ คิดยังไง คุณอยากเห็น Pervis Estupiñán มาใส่เสื้อแมนยูไหม หรือคุณคิดว่าเราควรให้โอกาสโดกูต่อไปดีกว่า มาคอมเมนต์บอกกันหน่อย ผมอยากรู้ความคิดของทุกคนมากๆ เอาจริง ๆ เลยนะ ฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ของแมนยูเรามันไม่ค่อยดีเลย จบครึ่งล่างของตารางพรีเมียร์ลีกทำให้แฟน ๆ อย่างเราก็อยากเห็นทีมเสริมทัพให้แข็งแกร่งขึ้น การที่แมนยูสนใจ Pervis Estupiñán มันก็สมเหตุสมผลอยู่นะ เพราะ Amorim ต้องการวิงแบ็กที่ลุยได้ทั้งรุกและรับ ถ้าดีลนี้เกิดขึ้นจริง คุณคิดว่า Pervis Estupiñán จะช่วยยกระดับเกมรับของเราได้แค่ไหน หรือคุณมีนักเตะคนอื่นในใจที่อยากให้แมนยูไปคว้ามา มาคุยกันในคอมเมนต์เลยครับ มาแล้วข่าวร้อนๆ มาอัปเดตกันแบบด่วนๆเลย โห เกี่ยวกับ Rasmus Hojlund กองหน้าตัวเก่งของเรา ที่ล่าสุดมีข่าวว่าเขาพร้อมย้ายไปซบอินเตอร์มิลานแล้ว เรื่องนี้มันจะจริงแค่ไหน แล้วแฟนๆ คิดยังไงกันบ้าง มาฟังไปพร้อมกันเลยครับ เรื่องมันเริ่มจากโพสต์ใน X ของ แอท ยู ที ดี Scope เมื่อวันที่ ห้า มิถุนายนที่ผ่านมา บอกว่า Rasmus Hojlund กองหน้าดาวรุ่งของแมนยูเรา เปิดใจพร้อมย้ายไปเล่นให้อินเตอร์มิลานแล้ว ข่าวนี้มาจากกาเซตาเดโลสปอร์ตสื่อดังของอิตาลี ที่บอกว่าอินเตอร์กำลังมองหากองหน้าคนใหม่ หลังจากที่พวกเขาแพ้ปารีสไปแบบเละเทะ ห้าศูนย์ ในรอบชิงแชมเปี้ยนส์ลีก แถมยังมีรายงานเพิ่มเติมจาก Yahoo Sports ด้วยว่า Rasmus Hojlund เองก็ไม่ค่อยแฮปปี้กับชีวิตที่แมนยูเท่าไหร่ เพราะฤดูกาลนี้เขาฟอร์มไม่เปรี้ยงเหมือนตอนแรก ๆ ที่ย้ายมา เลยอยากกลับไปเริ่มต้นใหม่ในอิตาลี ย้อนกลับไปดูผลงานของ Rasmus Hojlund กันหน่อย หมอนี่เป็นกองหน้าชาวเดนมาร์กวัย ยี่สิบสอง ปี ที่ย้ายมาแมนยูเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม ฤดูกาลแรกของเขา สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ ก็ไม่ธรรมดานะครับ ยิงไป สิบหก ประตูในทุกรายการ แถมยังทำสถิติเป็นนักเตะอายุน้อยที่สุดที่ยิงได้ หก เกมติดต่อกันในพรีเมียร์ลีก โห ตอนนั้นแฟนๆ อย่างเราก็หวังกันเยอะมากเลย แต่ฤดูกาลนี้ฟอร์มของเขา drop ลงไปเยอะเลย แฟนๆ ใน X บางคนถึงขั้นบอกว่าให้ย้ายไปเลย อย่างแอดยาซินเอลเคฟี่ที่เม้นว่าเราทุกคนเชียร์ให้ย้ายนะ ไปอินเตอร์เลย หรือแอดความ ยู ที ดี ที่บอกว่ายินดีด้วย ดูเหมือนแฟนๆ จะพร้อมให้ Rasmus Hojlund ไปเริ่มต้นใหม่จริง ๆ ครับ <laughs> หลังจากข่าวนี้ออกมาแฟนบอลใน X ก็เดือดกันสุดๆ เลย บางคนแบบดีใจสุดๆ อย่างแอดยูกาเต้เรนที่เม้นสั้นๆว่า yes หรือแอดรัสลีที่บอกว่ารีบปิดเดียวเลยแมนยู แต่ก็มีคนที่ยังเสียดายอยู่นะ อย่างแอดคอลลินส์เบรนสิบสองบอกว่าก็ดีสำหรับเขาแหละ ส่วนแอดเฟอร์กี้ไรท์เรฟก็แซวขำๆว่านี่คือก้าวหน้าสุดๆ เพราะ Rasmus Hojlund ไม่ค่อยเปิดใจให้ใคร <laughs> อันนี้ก็จริงอยู่นะ เพราะ Rasmus Hojlund เคยบอกว่าเขายังอยากอยู่แมนยู แต่ดูเหมือนตอนนี้เขาจะเปลี่ยนใจแล้วจริงๆ แล้วคุณล่ะครับ คิดยังไง คุณอยากให้ Rasmus Hojlund อยู่ต่อ หรือย้ายไปอินเตอร์ดี ถ้าเขาย้าย คุณอยากให้แมนยูไปคว้ากองหน้าคนไหนมาแทน มาคอมเมนต์บอกกันหน่อย ผมอยากรู้ความคิดของทุกคนมากๆ ถ้าดีลนี้เกิดขึ้นจริง Rasmus Hojlund ก็จะได้ไปเริ่มต้นใหม่กับอินเตอร์ ซึ่งตอนนี้เขาก็มีข่าวกับทีมอื่นในอิตาลีด้วยนะ ทั้งนาโปลีและยูเวนตุส แต่ที่แน่ ๆ อินเตอร์ดูจริงจังสุด เพราะเขาเพิ่งเสียซีโอเน่อินซากิผู้จัดการทีมไปแล้ว ก็ต้องการกองหน้าคนใหม่มาช่วยทีม ส่วนแมนยูเราก็ต้องหากองหน้าคนใหม่มาแทน อย่างเช่นที่แอดเลียมเดลบ แอล ซี เอฟ ซี เสนอชื่อเลียมดีแลบแต่เสียดายที่ดีแลบเพิ่งย้ายไปเชลซีแล้ว <laughs> คุณคิดว่าแมนยูควรไปมองกองหน้าคนไหนดี หรือคุณยังอยากให้ Rasmus Hojlund อยู่พิสูจน์ตัวเองต่อ มาคุยกันในคอมเมนต์เลยครับ วันนี้ก็ขอจบการอัปเดตข่าวร้อนไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่อง แมนยูสไตล์ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารสุดมันของทีมรักเรา แล้วก็ช่วยแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆแฟนบอลด้วย ผมอยากให้ทุกคนมาร่วมลุ้นด้วยกัน วันนี้ลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ